สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้ก็มาพบมาพ้อกับสาวบิวคือเก่าเนาะคนเก่าคนเดิมเนาะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็ออกมานาคือเก่าเนาะ มื้อนี้สาวบิวก็บ่ได้เกี่ยวข้าวเนาะท่านผู้ชมเพราะแหละรอให้พายุวิทย์เพราะแหละเนาะท่านผู้ชมจังสิพา กันเกี่ยวเนาะเพราะว่าข้าวหน้าโคกก็ลงเบิดเลยเนาะท่านผู้ชมแต่อยากเกี่ยวอยู่เนาะแต่ว่าย่านฝนตกสาวบิวก็เลยบ่ได้เกี่ยวอีพอบ่ให้เกี่ยวเนาะ มื้อนี้สาวบิวก็สิเข้าครัวคือเก่าเนาะท่านผู้ชมกินข้าวเช้าเนาะ สาวบิวมาแต่บ้านกะอีพอยามหลี่เนาะท่านผู้ชมนี่ได้ปลาเพิ่นก็ได้ สาวบิวก็สิเฮ็ดอุปลากินเนาะพาพี่พาน้องกินอุปลาเนาะปลาถือกหลี่แหล้วเนาะอันนี้ค่ะเพราะว่ามาบ่ทันอีพอเพิ่นยามแต่เช้ายามมันเน่าเนาะท่านผู้ชม นี่ปลาก็ได้ ในสาวบิวก็พาพี่พาน้องพา FC ทุกคนเข้าครัวคือเก่าเนาะ กินข้าวเช้าได้ท่านผู้ชม ปลามีแต่ส่วนหลายก็มีแต่ปลาเลี้ยงเนาะ ลุง มีแต่ปลาขอน้อย คือสิแม่นถึกแต่คืนนี่ผมจักเนาะท่านผู้ชมมันตายเลย ตายจนเบิดแล้วเนาะ มื้อนี้สาวบิวกับพาพี่พาน้องเข้าครัวอีกแล้วเนาะ อย่าเพิ่มเบื่อแล้วท่านผู้ชมเด้อ มื้อนี้ก็ชีวิตประจำวันสาวบิวเนาะ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่ละมื้อ นี่สาวบิวก็สิอุปลารสปลาคอน้อยและให้ผู้ท่านผู้ชมกินนำเนาะ ใส่ผักขะแยงโอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยตำมักเผ็ดใส่หน่อยหนึ่งเนาะ แซ่บหลายตอนนี้หิวข้าวว่ามันยังมาก็แซ่บไปเบิด โอ้ปลารสตัวนี้ยังบ่ตายเด้อ ก็เกือบได้เป็นถ้วยพอได้ทานผู้ชม มีแต่ปลาขอน้อย ตอนนี้สบิวกาลงมืออุปลาเนาะท่านผู้ชม หลังจากที่สบิวอุปลาแล้วสบิวก็สิขัว ตับหมูเนาะท่านผู้ชมก็มาไขลังหมู กับใส่มันนำ ท่านผู้ชม ก็สิปีดปลาตัวนี้ก่อนเนาะ ปลาตัวใหญ่เนี่ยให้มันบ่สุก หอมไปท่านผู้ชมมีมะเขือพร้อมเนาะ ทีแรกซาบิวว่าสิตำเลยเนาะท่านผู้ชมยันผู้บ่มักผู้มักเนาะมันเผ็ดยันผู้บ่กินกัดเอาใส่เป็นหน่วยเลย คือผลอีกแล้วท่านผู้ชม มีแต่ สวิวเป่ากินอีกเนาะ ขี้เถ้าปิวขึ้น หิวข้าวแล้วยังไม่ได้กินข้าวเช้าท่านผู้ชม ตอนนี้สบิวกะอุปลาน้ำกะบกสุกเนาะท่านผู้ชมกะสิปรุงแล้วเนาะบัดนี้ อุปลา อุปลารสกับปลาขอน้อยเนาะ เอาเป็นตัวท่านผู้ชม นี่ตัวนี้ ปลากุ้งตัวใหญ่เลย แน่ ปลาโตนออกแต่ถ้วย นี่ท่านผู้ชม นี่ เก็บเอาก็สิได้ นี่กุ้งนี่ ปลาสำกุ้งในทะเลเลยท่านผู้ชมนี่ ครับ ซื้อข้าว หลังจากที่ขัวปลาแล้วแล้วสวิวกับสีขัว ใส่หมูเลยเนาะท่านผู้ชม นี่ ว่ายว่ายว่าย เป็นนัวลงลายอะไร ใส่กระเทียมก่อน ใส่น้ำปลาเอาเนาะท่านผู้ชม FC สบิวก็ถามเนาะว่าสบิวคือบ่เห็นกินน้ำปลาบ่บ่ได้กินน้ำปลาบ่สบิวก็กินคือกันเนาะ บ่มีก็เลยบ่ได้กินบัดซึมีแล้วสบิวก็กินคือกัน งัวอีพ่อห้องเลย แต่ว่าสิเค็มเนาะใส่บักกะหลาย ตอนนี้ขัวหมูสบิวก็คือสิสุกเนาะท่านผู้ชม ซีมมาก่อนเด้อสบิวยังทันได้ซีมเนาะ หิวข้าวเลย ครับ ท่านผู้ชม จักว่าสีเหลือนะท่านผู้ชม บ่ได้มีผักใส่ผักกาดสวิวก็กำลังงามเนาะ ฝนตกดุจังว่าสิเปื่อยเนาะท่านผู้ชม ผักบัวก็เริ่มงาม มาท่านผู้ชมตอนนี้ก็ขัวหมูสวิวกับซุกแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะมาเริ่มมากินน้ำกันมาเนี่ย กินข้าวเช้าเฮาก็สิเป็นข้าวเพลนเฮาแล้วแหละเนาะ ใส่กระตุกกับบ่พอเนาะกระตุกน้อยกระตุกใหญ่อยู่เฮือนเนาะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมมาเด้อกินข้าวน้ำกันเนาะ อุปลาแล้วมั้ย ไปกินปลาตอนปลาหลีเนาะมั้ย
มีแต่แนว มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะ บ่กินตินาง
อืม
นางเต้ยเพิ่นบ่กินท่านผู้ชม ทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเด้อ
เด้อกินของกันเด้อ
มาหิวข้าวจนเส้น
ตู้แม่ตู้ตัวใหญ่ไม่ใหญ่ เป็นอุปาแซ่บนะ
ฝนตกเมื่อคืนจะได้กินปลาตอนปลาหลีเนาะ
ยามนี้ได้กินปลาตอนปลาหลีเฉยเนาะ ร้อย มาพบกัน
จะถีบลงด้วย
<coughs> ไม่บ่วงครับ
หัวมันหลายอันค่ะ
มีแต่แนวเป็นตาแซ่บได้มื้อนี้ มาไหมมากิน
อืม ไม่อยาก
กินกับหยังอยู่เฮือนกิน
กินกับปลา
กินกับปลาคือกันเพิ่นว่า
เพราะข้างหลังไกลใช่ไหม
ยับออกกับท่านผู้ชมซะเนาะ <laughs>
บ่ได้
ผู้ตัดก็ข่าววาน คนทันบ่เนาะ
ค่ะ
ให้พวกสีใหญ่นะ เขาจ้าง รถเกี่ยวเด้
รถใหญ่เลย
2 ล้าน เกี่ยวเป็นผ่อนแล้วนะ เป็นผ่อนเป็นแถวๆไปนี่
เรียกว่าปั่นออกมาเป็นกระสอบพอ
รถรุ่นหนึ่งนี่รุ่นจากรถไทยใช่ไหม
มันบ่ทันมันเก่งกว่าไหนบ่ คุณเขาเป็นพร
เมื่อพี่น้อง
อยากกินข้าวจนบ่ปาก
สาบิวกับมิดกิลี <laughs> ฝนก็ตกเบิดคืนคืน
ตอนนี้สบิวกับพาพี่พาน้องพา FC ทุกคนกินข้าวอิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมกินข้าวกับ อุปาตอนนั่นแหละนะท่านผู้ชมมื้อนี้น้ำในตอนสบิวกับลายพอสมควรเนาะ สำหรับพระพี่พาน้องกินข้าวกับอิ่มเนาะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สบิวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะขอบพระคุณหลายๆเด้อ